สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ไปติดตามส่วนราชการหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานค่ะ มีการจัดงานวันที่ระลึก วันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่หอประชุมจังหวัดมหาสารคามค่ะศาลากลางจังหวัดมหาสารคาม นายนพสิทธิ์ อุดมสุวรรณกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานวางพวงมาลา จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์พร้อมกล่าวคำถวายราชสดุดี เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ 9 มิถุนายน 2568 ค่ะ โดยมีนายกนกศรีวิชัยนันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม หัวหน้าส่วนราชการ ศาลทหารตำรวจ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนทุกหมู่เหล่าเข้าร่วมพิธีค่ะ
รวมถึงทางจังหวัดหนองคายค่ะ ที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมค่ะศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายจำลักษ์กันเพชรค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดี โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธีค่ะ ได้นำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพ เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ แล้วก็ได้วางพวงมาลาค่ะ จุดเครื่องทองน้อย กราบหนึ่งครั้ง กล่าวคำถวายราชสดุดี และนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ค่ะ
ส่วนที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานีค่ะ นายราชันสุนหัวค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนำพระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดอุดรธานี ประกอบที่พิธีถวายราชสักการะนะคะ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการตุลาการอัยการพลเรือน ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่ และประชาชนทุกหมู่เหล่า ร่วมวางพวงมาลาและร่วมพิธีค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีวางพวงมาลา จุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ เบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหา อานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ค่ะ และกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติค่ะ
มาต่อกันที่หอประชุมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานนำคณะข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีวางพวงมาลาและสวดพระพุทธมนต์ทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันที่ระลึกวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ในหลวงรัชกาลที่ 8 ค่ะ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะข้าราชการศาลทหารตำรวจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์หัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ และประชาชนจิตอาสาอำเภอเมืองสุรินทร์เข้าร่วมในพิธีค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในการปกครองประเทศ พระราชกรณียกิจที่สำคัญของพระองค์ อาทิ ด้านกิจการในประเทศ พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีพระราชทานรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2489 เมื่อวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2489 ค่ะซึ่งเป็นช่วงที่เกิดความขัดแย้งกันระหว่างชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีนจนเกือบเกิดสงครามกลางเมืองค่ะ เมื่อพระองค์ทรงทราบเรื่องจึงทรงตัดสินพระทัยเสด็จพระราชดำเนินสำเพ็งซึ่งใช้ระยะเวลากว่า 4 ชั่วโมงค่ะและพระองค์ทรงพระราชดำเนินด้วยพระบาทเป็นระยะทางประมาณ 3 กิโลเมตร การเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้จึงเป็นการประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นให้หมดไปค่ะ